กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC Mobile ผมได้ทำการแจกโค้ดไปแล้วนะคลิปก่อนหน้านี้ที่จะได้รับตัวนักเตะของเป็นโทนี่ โครสอ่ะใช่กิจกรรมล่าสุดเนี่ย104นะฟรีๆเลยถ้าใครยังไม่ได้ไปรับก็กดเข้าไปที่หน้าช่องผมเลยครับแล้วก็เอาโค้ดไปใส่เดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนนะเพื่อนๆส่วนตัวผมรู้สึกว่าเก่งหาช่องดีแต่ใน Head to Head ผมว่าไม่เหมาะ Manager ก็เก่งอยู่นะครับ ดูอะไรเป็นหลักนี่ ส่วนตัวอันนี้ไม่ fix ตายตัวนะแล้วแต่คนจะถนัดแล้วก็ความพึงพอใจแต่ละคนของเพื่อนๆว่าชอบนักเตะคนนี้หรืออยากเล่นไหมอะไรนี้ผมไม่บังคับเพราะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวอย่างผมนี่ผมอัพเป็น skill การรับรู้นะมันจะได้ boost พวกการมองการส่งบอลการยืนตำแหน่งนี่เพิ่มมา15เลยแล้วก็จะได้นี่การเป็นกองกลางโรมมิ่งบวก stat สำหรับกองกลางตัวรุกกับมันจะเป็นตัว playmaker มากกว่าเป็นตัวแบบคอยต่อบอลให้เพื่อนนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้คอยวิ่งขึ้นไปทำประตูบ้างก็เห็นวิ่งขึ้นไปบ่อยอยู่ลงมาก็ลงสุดแต่ค่าพลังแฝงของเขาก็คือกลางๆนะ work rate มันเป็นกลางๆแต่รู้สึกว่ามันก็วิ่งขึ้นสุดลงสุดอยู่นะผมก็อัพเป็นเม็ดแดงแต่ก็ยังไม่ได้อัพเป็นเม็ดส้มนะไม่มีมาร์เคแต่เทน24 24 25นี่ผมว่ามันก็ไม่ต่างจาก22นะนิดนึงถ้าเพื่อนๆจะอัพตอนถ้าเป็นเม็ดแดงผมแนะนำให้อัพเป็น22 23มันก็ไม่ได้เท่ากับ25หรอกแต่มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ save พวกตัวนักเตะสำหรับเพื่อนๆที่มีอะไรน้อยๆนะอันนี้ส่วนตัวผมคิดว่านี่ครับการเร่งความเร็วของตัวโทนี่ โครสนี่ก็จะอยู่ประมาณ114ความเร็วในการวิ่งนี่121นะอันนี้การยิงการตกแต่งนี่น่าจะเป็นการ dribbling ปะน่าจะเป็นการเลี้ยงบอลไม่ใช่เดี๋ยวผมแป๊บนึงไปเปิดอันนี้ไว้โอเคfinish shot แปลว่าการจบสกอร์นะก็ไม่ได้เยอะมากก็98 long shot นี่การยิงประตูจากที่ไกลนี่สูงมากเลย141ช็อตการยิงก็121อันนี้ positioning ก็เหมือนเป็นการยืนตำแหน่งนะ100 volley ลูก volley กลางอากาศอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่มันเน้นในเรื่องนี้ครับดูการส่งบอลของโทนี่ โครสนี่จะบอกให้ว่าดีมากๆเพราะพี่แกให้มา2เท้าเลยครับไหนวะช่างมันแต่พี่แกให้มา2เท้า นี่ดู อันนี้จ่ายบอลแบบสั้นนะ 149 อันนี้จ่ายบอลยาว 149 vision การมองการแบบอ่านเกมอ่ะ 149 อันนี้การเปิดบอล cross 129 อันนี้ค่า curve นี่ก็เหมือนเป็นการเปิดบอลแล้วลูกบอลมันจะโค้งมากโค้งน้อยก็ขึ้นอยู่กับค่าพลังตัวนี้เลยนะ 117 ก็ให้มาก็ค่อนข้างถือว่าโอเค อันนี้ฟรีคิกก็ไม่ได้แย่ การเลี้ยงบอล 128 เลี้ยงบอลดีนะ แต่ถือว่าแกตัวใหญ่มันก็ตัวใหญ่แต่มันก็สไตล์กองกลางปกติที่เราคุ้นกันอยู่แล้ว ไม่ได้ผิวไม่ได้เร็ว แต่ก็มีความแข็งมีความหนา นี่ครับ ball control 146 นี่นะ แต่ค่าพลังที่มันจุดด้อยของพี่แกคือเกมรับ ลูกกลางอากาศไม่ได้ครับ แล้วก็สไลด์พวก slide tackle การกระโดดพี่แกไม่มีเลยครับ ไม่มีโอกาสที่จะทำได้ประตูจากลูกโหม่งลูกอากาศอย่างนี้ไม่ค่อยจะมีเลย ไม่มีส่วนร่วมเลย ส่วนมากจะเป็นตัวเปิดบอลให้เพื่อนมากกว่า โยนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ให้เพื่อนทำประตูนะสำหรับผมคิดว่าตัวนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ไม่มีนักเตะอยู่ในทีม ผมแนะนำเลยไปรับแล้วมาเล่นถือว่าพอทำให้เพื่อนขึ้นแรงได้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีตังเก็บเงินขายซื้อขายนักเตะจนมีเงินที่จะอัปเดตทีมซื้อนักเตะใหม่ๆเข้ามา ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ แต่ผมจะลองว่าไปอัพเป็น box to box เดี๋ยวรอดูเลยว่าคลิปที่ผมจะอัพต่อไปนี้ box to box มันจะ work ไหม แต่ผมจะเปลี่ยนจากนี้ครับ ไอ้โรมมิ่งเนี่ยกองกลางโรมมิ่งเนี่ยกลายเป็น box to box ผมว่า box to box นี่น่าจะ work กับตัวนี้สุดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า